หนึ่งสองสามเริ่ม
สวัสดีครับวันนี้ผมมดบ้านโนนครับวันนี้ผมจะมาสาธิตปลูกมันเทศครับ นี่มาเบิ่งครับนี่ อันเมื่อวานครับที่ผมยังไม่ทันเฮ็ดติดครับ
โอ้มันนี่กลายเป็นเวลา เที่ยงกว่า
กว่าสิมีคนมาเฮ็ดซอยครับ อยู่มีอยู่สองคนครับ
โอ้เขาจะบ่ใส่ว่าใส่แรงงานเด็กบ่เนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวครับมาเบิ่งครับ มาเบิ่ง ลองถ้าเอามันเทศต้นหนึ่งเสียบลงครับ ต้นหนึ่งจะ ถ้าเอาใส่ต้นเดียวครับ ต้นหนึ่งมันจะตายไปเลยครับ ถ้าเอาใส่สองต้น ต้นหนึ่งจะตายต้นหนึ่งจะยั่งครับ เรื่องปลูกมันเทศครับ
แดดก็ฮ้อน
แดดฮ้อนฮ้อนครับบ้านเฮา
จักเป็นจังได
ฮ้อน มันจังได้เป็น จังฮ้อนฮ้อน
เป็นจังฮ้อนบ่
เบิ่งครับเอา ทั้งไทยมันต้องเบิ่งดีๆก่อนครับ
ทางไหนทางท้ายทางไหนทางหัว
นี่ทั้งไทยครับสิเป็นสังเกตจังสี่ครับ
เออ
นี่ทางหัวมันจะออกหม่องขาวๆนี่จักหน่อยครับ
เออ
เฮาตัดมาดีครับ นี่
เสียบลงเลยบ่ครับ
เอาขุดดินก้อนจังเสียบลงครับ เอาสองต้นครับ ไผที่แบบว่า เฮ็ดแต่จะปลูกมันเทศนี่ ต้องเบิ่งดีๆครับ หาที่แบบมันปลูกบ่ดีครับ
บ่หาที่มันปลูกบ่ดีมันปลูกบ่ดีสิเกิดบ่เกิด
บ่เกิดครับ
โอ้บ่เกิด
ตายง่ายก็อย่างนี้ครับ
บ่ โอ้ย
เฮ็ดผิดนี่ตายเลยแล้วนี่ครับ เฮ็ดผิดขั้นตอน แต่ไปเบื้องนี้มันก็จะออกเหี่ยวๆก่อนปลูกมือสอง ปลูกมือแรกออกสีเหี่ยวๆมือต่อมามันก็จะออกโป่งๆขึ้นมานะครับ
โอเคโอเค เออ
พอปลูกเป็นหากมันก็แบบ พอมันติดเลยมันว่าครับก็เอาหาเอาน้ำมาหดมัน
อันนี้เขาต้องใส่น้ำหดบ่นี่
บ่ครับอยี่ฝ่าสองสามมือยี่ฝ่าหดครับ เป็นในทางเทคนิคครับ ถ้าใส่สามมือสองสามมือมันจะไม่ยังไม่ทันเกิด หากมันยังทันปลุกดินครับ
โอ้ต้องรอให้มันหักติดดินก่อนแม่นบ่นี่
ครับ ต้องรอให้มันติดดินก่อนครับ
โอ้ แน่นอนแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญ การปลูกมันเจียว
นะครับเมื่อกี้ก็ เฮ็ดพ่อกับแม่ขึ้นไปกรุงเทพกะ เฮ้ย เศร้าเห็นมาปลูก มันเทศก่อนครับ โอ้ตายตาย
เอา
มืนครับมืน
มันเหมือนโอ้ยคนมันเหมือนเนาะเอ้ย
เอาไว้ครับมือก้อนกะ ได้ทำการปลูกไปมัน ออกเหี่ยวๆไปครับ ก็เลยจะมาปลูก อีกอันนึงปลูกแล้วกูเก่า แต่ว่ามันนี้ว่าสิกะเฮ็ดจะโตแต่ว่ามันนี้มันน่าสะ ติดธุระอยู่มันเลยมาสะ แดดก็เลยห่อนเป็นพิเศษครับ
โอ้มันบ่ฮ้อนธรรมดาเนาะฮ้อนเป็นพิเศษ
ครับ
โอ้แนวเนาะฮ้อนเป็นธรรมดาไป ฮ้อนพิเศษด้วยนะ มันสิฮ้อนหลายกว่าธรรมดาแม่นบ่
ครับมันแบบ
คือ มันสิคือก๋วยเตี๋ยวพิเศษกับธรรมดานี่บ่
บอครับ
บ่คือบ่
ครับ
โอ้ไขมันหลายๆ
โอ้
ตายย้อนแดด
ไข่ตัวครับ สิเด็ดพร้อมย้อนแดดหมดแล้วครับ
ซีเรียส
เด็ดไฟหูจักครับ ถ้าไฟได้ปลูกมันแก้วใส่สูตรนี้ก็ ถ้าไฟปลูกก็ขึ้นก็ขอเอาไผ่เด้อครับถ้าไฟปลูกขึ้นก็ ฝากกดไลค์ให้ผมในเด้อครับ เด้อครับ นะ
เอาคือบ่หอมมาเลย
มันคือว่าคนไปหลายๆมามึงอ่ะ มันผิด เนี่ยไหลเบิดครับฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย มันนี่ฮ้อนสุดจริตมาฮ้อนสุดจัดนะครับ ให้ที่อยู่บ้านนอกบ้านนอกจังซี่ก็ ไม่ได้สัมผัสแดดจังซี่เบิ่งนี่ ท่านผู้ชมจะท่านดูจะแบบ อยู่หูได้ว่าตอนนี้มันฮ้อนเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ยว่าฟันทางไหนเนาะเดี๋ยวคักๆเลยนี่
แดดแห้งมากครับ
ไปแจ้งตำรวจได้บ่เขาหาใส่งานเด็ก
ประเทศไทยคักกว่าหยังอีกครับแดด ออกสู่มือวันหยุดครับ คลิปเฮ็ดสู่มือครับ สตรีมไล่สุดน่าจะประมาณ มืออื่นครับ ดังสี เฮ็ด มัน น่าจะมื้อนี้ครับมืออื่นน่าจะ บ่ได้ครับ
โอ้ถ่ายกันแดดๆได้มื้อนี่ ย่างฮ้อนเลย
มื้อนี้แดดสุดยอด
มื้อนี้ปลูกมันแก้วแม่นบ่มื้อนี้
มื้อนี้ปลูกมันแก้ว มันแก้วเอาไปขายเฮ็ดได้แล้วครับ ก็จะไปเฮ็ดเห็ดต่อ พอเห็นเห็ดเห็ดเบิดก็จะมา ปลูกมันเกี่ยวต่อเฮ็ดไปจังซี่สลับกันไปเรื่อยๆครับ
อะไรทางหัวอะไรทางหางมันล่ะ
นี่ครับนี่ทางหัวจะออก นี่ ทางหัว
ทางกกทางกก
นี่ครับทางกก
ทางไปก็คือมียอดมีใบแม่นบ่
ครับนี่ทางกก้
โอ ยเป็นจังซั่นแม่นบ่
นี่ครับทางกก
เออ
นี่ครับทางปลาย
เออ
ไม่ยอดครับ ต้องเบิ่งดีๆครับเบิ่งบ่ดีเอาหัวเสียบเบิ่งดิน บ่เกิดเลยครับ บ่เกิดอีหลีลองเฮ็ดเบิ่งแล้วครับ ทดสอบ แล้วครับ ว่าเกิด100%ครับ ยังได้ก็ตายแต่ว่าสิอยู่ ได้จัก2-3 มือครับแล้วก็จะ เด็ดกลับไปครับ ยังได้ก็ตายครับถ้าเอาหัวลงครับ
โอ้ถ้าหัวโลกนี้ยังไงก็ตาย
ครับ
ถ้าเอาปลายขึ้น
ถ้าเอาปลายขึ้นก็สิรอดครับ รอดอยู่โดนในห้องแบบ เก็บกินเก็บเกี่ยว เอาไปขายครับ ต้องเบิ่งดีๆครับนี่ มันคนละอันเลยครับนี่
ใส่สองยอดแม่นปะ
ครับใส่ตรงใส่สองยอดครับ ถ้ามาใส่สองยอดนี่เด็ดครับ มันสิตายแต่หรือถ้ามันบ่ตายมันก็สิ ได้หัวหน่อยครับ ไม่ได้หัวหลาย ต้องหัวหลายต้องเอาสองสามอันขึ้นไปครับเอาสามอันก็ไม่ได้เป็นจางครับ ถ้าเอาสามอันมันสิ มันจะเกิดรัดกันครับมันจะไปเบียดอีกสองอันนี้มันแค่แตกมันก็จะแตกออกเป็นดินครับ
โอ
ไก่ก็สิมาเคลียร์จิกกินตัวครับ
้ โอ้เลี้ยงไก่น้ำวะท่าน
ต้อง ครับ
ไก่ลายบ่ไก่
ได้หลายเติบสุดๆครับ ว่าธรรมดาเด้อไก่ครับ
ไก่ก็ลายแม่นบ่
ได้หลายสุดยอดระดับประเทศเลยเหรอครับ
ปัดทั่ว
ไก่นี่ มันจะออกเหี่ยวๆนะครับตอนปลูกเขาใหม่ๆ เพราะว่าหางมันยังไม่ทันติด
อืม เอาละเอาคลิปเอาซ้ำนี่ละเด้อบัดนี้ลาท่านผู้ชมกัน
หางมันติด ครับครับ ท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ว้ายครับผม อุปกรณ์มีความร้อนสูงเกิน
คุณละห้อน